กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame ก็อยู่ผมนะเกมใหม่ล่าสุดเนาะก่อนจะไปเล่นเกมกันก็มาดูนะฮะ ร้านเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านไปท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมาท็อปอัพนะมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดนะแต่ตอนนี้กระแสร้อนแรงนะ นี่เลยครับ Black Clover M นะไลน์แอด Facebook เว็บไซต์หลักตามนี้เลยแพ็คต่างๆคุ้มมากนะฮะยิ่งเติมกับร้านเราเยอะยิ่งถูกนะมีทุกแพ็คให้ท่านเลือกเติมนะฮะเติมด้วย ไอ ดี Pass นะฮะตามนี้เลยทักไปที่เพจได้เลยครับจะมีแอดมินบริการนะฮะลิงก์ปักหมุดใต้คลิปนะฮะ มาดูเกมใหม่ครับผมแหมโคตรน่าเล่นเลยจ้ะ สำหรับสาย เขาเรียกอะไรนะ อ้าว ต้องใช้อะไรเนี่ย สร้างเล่นๆกัน จะให้ไหมวะ ทำไมไม่มีซิงอัพแบบอื่นวะ สิบสอง เดี๋ยวพิมพ์ดีๆก่อน นะต้องพิมพ์ดีๆนะผมถึงจะเข้าได้เนาะ เอา เซิร์ฟหนึ่งเต็มแล้วเหรอ มีเซิร์ฟเดียวอ่ะ store ไทยล่าสุดเลยครับ เออเซิร์ฟสองยังไม่มาเลยมีเซิร์ฟหนึ่งเซิร์ฟเดียวนะ สมัครอะไรก็ได้ครับผม อืมสมัครดีๆอ่ะไม่ต้องสมัครกวนตีนแบบผมอ่ะ สมัครดีๆมันก็เข้าได้เนาะ <coughs> ก็น่าเล่นนะภาพสวยนะฮะ ตอนนี้มีเซิร์ฟหนึ่งเซิร์ฟเดียวนะฮะ เอาละมาดูกันนะก็เป็นเกมแบบน่ารักน่ารักแฟนตาซีนะผม อ่าแต่ว่าจะตัวละครน่ะตัวดีๆจะสวยมากนะฮะ ไหนจะไปเกี่ยวกับพวก เหมือนหนงเหมือนหนอน เหมือนเผ่าอะไรเงี้ยเนาะ เล่นอยู่นะเล่นเพลินๆ นี่ ฉากแรกเลยนะกูเลมเปียง ต่อมา challenge นะต่อนะครับผม จะมีการ์ดสามดาว นี่น้องเจน้องนักกระแตนนะน่ารัก น้องหนอนชมพูน่ารักนะแล้วก็ตีไปธรรมดานะสโก skill เรายังไม่นั่นเลย อันนี้เราชนะชนะธาตุอยู่นะเรามี tank กับ support นะ skill ulti ยังไม่ใช้นะครับผมเพราะว่า ศัตรูตายก่อนนะ ใครเบื่อเบื่อเกมอื่น เหนื่อยๆจาก Black Clover Farm ก็ มานี่ได้นะ นี่จัดไป นี่ ยังไม่ได้ใช้ skill เลยนะเนี่ย เวียนไปก่อนนะแต่มันสอนเรื่อยๆเอาแล้วครับ เกมสอนแล้ว อันนี้น่าจะ summon นะฮะ ไอตัวเก่งๆอ่ะโคตรเท่แต่ละตัวนะผม แจกป่ะ โอ้โห <laughs> หมีสามหางเหรอ เอส เอส อาร์ ว่ะ มีสามหางมีสามหาวเนี่ย ธาตุน้ำ อ๋อต้อง เอส เอส อาร์ ถึงจะมี ulti แต่เพราะมันไม่ใช้ท่าไม่ตายวะ สองตัวแรกนี่ มีโค้ดหรือเปล่าเนี่ย มีโค้ดแจกหรือเปล่าเนี่ยสโตร์ไทย ไม่มี ใครจะเล่นก็ผูกบัญชีตามคลิปนะ เออ <laughs> ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับไม่มีอันติ อ๋อเกี่ยวนี่หว่ามันมีหลอด เห็นไหม เออไอตัว เอ เอส อาร์ มีหลอดแถบทำให้ตายแต่พวกตัวสีฟ้าธรรมดาไม่มีแถบทำให้ตายครับเกี่ยวนี่หว่า เออแปลก อ่าเปิดเลยครับผมแจกอีกสิบใบเนี่ย มาเลยครับอยากได้ตัวเทพๆนะหนึ่งตัว อุ้ยแจก ยู อาร์ เลยเหรอ พระเจ้าพระเจ้าพระเจ้าผมได้ ยู อาร์ ว่ะ อันนี้ได้ เอส อาร์ จิ้งจอกบินอีก อือหือ บอกแล้วตัวอย่างสวย ไม่รู้ได้เหมือนกันหรือเปล่านะ แต่ของคนอื่นบางทีได้เคียวโอ้โหดูอย่างเท่เลยบอกแล้ว ตัวระดับสูงๆมันมีแต่ตัวดีๆนะฮะ เพราะผมเห็นหน้าปกดาก่อนดาวน์โหลด <laughs> ตัวสวยๆเพียบเลย เอาละครับคูณสอง auto สบายเนี่ย skill ใช้ดิ ใช้ดิ เออ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว auto skill เอาออกก่อน ทำไมตะกี้มัน skill มันมันใช้เป็น skill อะไรของมันวะ เบาจัดเลย นะฮะรับ quest ด้วยนะ โอ้ มี quest เหมือน idle นะเนี่ย ตะกี้ผมเบาจัดเลยครับเพื่อนๆอัปเกรดก่อนตะกี้เบาเบา อ๋อ skill สุดท้ายยังไม่ปลดด้วย ไอจุดๆนี้ต้องกดให้ตรงนะตอนที่มันแนะนำมันไม่งั้นไม่ไปนะ อ่าเดี๋ยวดูระบบข้างข้างในก่อน เอ้ายังไม่ได้ใช้การ์ดเลย อยากเจอเก่งๆแล้วตอนนี้เอาระบบเลือกสอนแล้วครับมีอะไรบ้างนะฮะ ตั้งค่า โอ้โหนึกว่ามีภาษาไทย อย่าลืมนะมาตั้งเสียงเอฟเฟกต์ก่อนไม่งั้นไม่มีเสียง เออประมาณนี้ gift code ใส่ตรงนี้ถ้าถ้ามีเนาะ แต่มันไม่มีอะไรไม่แจกเลย ต้องดูในเพจเก่งเป็น idle นะเนี่ยนี่ไงถุง idle อยู่ตรงนี้หาตั้งนาน นะรับไปนะแล้วก็นี่ก็เคม เคมอาวุธเนาะประมาณนั้นสปิริตก็ อัปเกรดตัวละครนะครับผม ชอบตัวไหนจัดตัวนั้นไป skill มันทำอะไรได้วะเนี่ย เดี๋ยวค่อยแปลเสียเวลา มี artifact ใส่ด้วยนะจ๊ะ เป็นอาวุธนั่นเองนะฮะ เอา ใส่ไปนะฮะ ใส่ตัวอื่นก็มีไหม อ๋อนี่มีแล้ว เดี๋ยวอัพ golem หน่อย ให้มันยืนถึกๆ ได้แค่นี้อันนี้ก็แทงโอ้ยนี่แทงไม่น่าอัพ golem ครับนี่ได้แทงแล้ว อืมมีน่าจะมีทำดาวนะ ลองเล่นดูครับงานดีๆแบบนี้ไม่ควรพลาดสโตร์ไทยด้วยนะฮะ อ๋อตำแหน่งยืนได้ ใส่อีกได้ป่ะ อ๋อไม่ได้ เดี๋ยวอนาคตน่าจะใส่ได้ครับเล่นไปเรื่อยๆ เออมันจะเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม อันนี้อะไรอ่ะอ๋อ world เลยอ่า world สนามข้างนอกเนาะ มีระบบเยอะครับภาพสวยน่าเล่นนี่จดหมายแจกเลยไหม ไม่แจกครับสโตร์ไทยไม่แจกครับเป็นไง เจ็ดวันดูก่อนเจ็ดวันได้อะไรครับ โอ้โหเจ็ดวันได้ตัวนี้ ตัวอะไรวะเนี่ย อันนี้ล่ะดูไม่ได้วันที่แปดได้อีกตัวนี้เอ้ยวันที่เจ็ดได้ตัวนี้ แล้วต้องดูตัวละครมีตัวไหนสวยๆบ้างนะฮะ อ่ามาดูตัวอื่นไม่ได้เลยวะ ดูทั้งหมดไม่ได้หรือไงวะ ไม่ได้วะ อืมมีแสงมืดด้วยนะไม่รู้ดูตรงไหนตัวละครทั้งหมดเนี่ยมันดูไม่ได้ อืมไม่เป็นไรแต่ผมจะให้ดูว่าตัวละครมันสวยเยอะ ในหน้าตู้มันน่ะ นี่ก็ดูไม่ไม่ได้วะอันนี้รับ quest นะต้องทำตาม quest นี่ quest มันจะบังๆหน่อยนะ ระบบยังไม่เปิดเยอะ ไม่เป็นไร ตีไว้ก่อน ใช้แทงสองเลย ไม่ต้องคูณสองอย่าเห็น มันตายเร็วจัดเลยว่ะ เดี๋ยวนะ ตายเร็วเกินยังไม่ได้ใช้ท่าเลย โอ้ไม่เห็นท่าไม่ตายเลย ก็ระบบต่างๆก็ประมาณนี้ไม่ยากเนี่ย ศัตรูมันมาน้อยประมาณสักสี่ห้าเลยไหมเนี่ย <laughs> ผมยังไม่ได้เห็น ทีเด็ดของน้องคนนี้เลยครับแต่ว่าภาพสวยมาก มันไม่ได้ใช้แบบทีเดียวเลยอ่ะ มันต้องรอรอบใช้อ่ะ น่าจะเป็นสายชุบชีวิตหรือเปล่าวะดูทรงเนี่ย มันไม่ฮิวไง พอเลือดไม่นั่นมันไม่ฮิวเนี่ยเออแปลก สายฮิวแหละผมดูทรงนะ ก็ประมาณนี้ต่างๆนานา ไม่ได้ยาก ยังไงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับสำหรับ ช่องเราแนะนำเกมใหม่ๆเรื่อยๆนะตอนนี้ใกล้หายดีแล้ว เดี๋ยวจะรัวๆเกมใหม่ๆให้ยาวๆเลยนะฮะ ยังไงติดตาม Black Clover ผมด้วยแล้วก็ One Piece เนาะ stream อยู่นะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะฮะสวัสดีครับผม